ต้องได้เงินแล้วก็มีโชคมีลาภมาอะไรแบบฟลุกๆด้วย และแถมผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือมาสนับสนุนเพราะดาวพฤหัสเนี่ยแทนด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์ค่ะ
โหราวิวัฒน์ สวัสดีค่ะอาจารย์ศรีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิมพ์ค่ะ
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะอาจารย์พิมพ์
โรงแรมอมรีรีสอร์ทหัวหินค่ะ
ใช่ค่ะบรรยากาศดีนะ
ดีมากเงียบทะเลสงบเงียบแล้วก็สวยค่ะเนาะ
วันนี้เราสองคนนะคะมาพูดถึงลัคนานะราศีกุมภ์นะคะ
ใช่ค่ะ
ราศีกุมภ์นะคะคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาถึง 13 มีนาคมนะคะหรือผู้ที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วเป็นลัคนาราศีกุมภ์นะคะท่านสามารถติดตามเทคนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์พิมพ์
ลัคนาราศีกุมนะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเอาเรื่องการเงินก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค
การเงินของคนราศีกุมเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในเดือนเมษาเนี่ยจริงๆตั้งแต่วันที่ 29 มีนาเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีคือก่อนหน้านั้นน่ะการเงินไปอยู่ในภพวินาศถ้าคุณไม่ได้ทำเกี่ยวกับพวกต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ต้องมีเสียเงินเสียอะไรอย่างเงี้ยมีรายจ่ายอะไรเยอะแยะหน่อยนะคะแต่ในมุมนี้ตอนนี้ดาวการเงินมาอยู่ในทับตัวเองแล้วนั่นหมายถึงว่าเงินมาหาตัวแล้วเพียงแต่พฤหัสอยู่ในเรือนราหูเนี่ยคุณต้องอาจจะใช้ปฏิภาณไหวพริบ
อืม อือฮึ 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 อืม อือฮึ อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนแบบมุมนู้นมุมนี้แก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันมีโอกาสในการหาเงินแล้วได้เงินนะคะเป็นจังหวะที่ดีและอีกมุมนึงก็คือมาจากโชคจากลาภด้วยนะคะของชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าอันเนี้ยมันเป็นช่วงแบบทดลองสั้นๆตั้งแต่
อืม อืม โอเค
มีนาปลายมีนาไปถึงกันยานะคะ
อ่า
อะไรที่เกิดขึ้นกับคุณเก็บสถิติไว้เลยนะคะเกี่ยวกับเงินนะคะแล้วพี่มองว่า
อือฮึ อือฮึ
มันไปในทิศทางที่ดีไปในมุมที่ดีค่ะคือเงินมาหาตัวเองคุณจะต้องได้เงินมีโปรเจกต์มีอะไรเกิดขึ้นมามีเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยจะต้องได้เงินแล้วก็มีโชคมีลาภมาอะไรแบบฟลุกๆด้วยและแถมผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือมาสนับสนุนเพราะดาวพฤหัสเนี่ยแทนด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
อืม โอเค
มาสนับสนุนให้เราได้เงินให้มีช่องทางในการหาเงินเกิดขึ้นตรงนั้น
โอเคอาจารย์พิมพ์ก็บอกแล้วนะถ้าให้อาจารย์ศรีสรุปเนาะคือถ้าเป็นเรื่องการเงินนะคะของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะคะหนึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะคุณมีเกณฑ์มีลู่ทางการเงินใหม่ๆนะคะสองสามที่สามก็คือคุณมีโอกาสนะคะก็คือมีโชคมีลาภนะคะแล้วเป็นตัวเงินด้วยนะคะ
สำหรับการเงิน ใช่แล้วดาวพฤหัสเนี่ยที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยความที่เป็นราศีนละ
ดี นะคะ อือฮึ อืม
พฤหัสจึงได้องค์เกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะคือทั้งดาวการเงินดาวโชคลาภมาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์คืออะไรที่มันได้มาคือแบบ
ใช่ ได้เต็มไหม
มันก็มีแบ่งปันเปอร์เซ็นต์มีแบ่งทอนเปอร์เซ็นต์แต่คือได้แน่นอนค่ะ
โอเค ใช่โอเคได้ชัวร์แต่อาจจะบั่นทอนหรือว่าอาจจะครึ่งๆนะคะเพราะงั้นก็
ค่ะ ใช่แล้วก็ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการได้มา
โอเคไม่เป็นไรลู่ทางการหาเงินจัดไปนะคะ
อือฮึ
โชคลาภแน่นอนผู้ใหญ่เอ็นดูแน่นอนได้เงินแน่นอนดีมากเพราะสำหรับเรื่องการเงินเนาะโอเค
ค่ะ
เรื่องต่อไปอะไรดีอาจารย์พิมพ์
ในเรื่องของการงานนะคะการงานสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยก็
อืม โอเค
คือ ดาวในเรื่องของการงานมันมีความรับผิดชอบหลากหลายในเนื้องานนะคะคือ
อืมอืม
งานอ่ะมันก็โอเคอยู่แล้วมันก็มีปัญหามีอะไรอยู่แล้วมันก็มีความรับผิดชอบมีหน้าที่อะไรเพิ่มขึ้นในเนื้องานนะคะต้องเพิ่มในรายละเอียดในอะไรขึ้นแล้วพอไปปลายเดือนไปแล้วเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมีเขาเรียกอะไรมีโปรเจกต์ใหม่ๆผุดขึ้นนะคะเราอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่มาให้แบบทำแต่ถ้าเกิดโปรเจกต์เนี้ยอาจารย์พิมพ์บอกเลยถ้ามันเกี่ยวกับต่างประเทศ
อืม อือฮึอือฮึ อืม
ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างภาษาเนี่ยคุณทำได้นะคุณลุยไปเลยมันโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีแต่ถ้ามันไม่ใช่ปุ๊บสิ่งที่คุณต้องระวังคือ
อืม อืม อืม
โปรเจกต์นี้ดูให้ละเอียดให้รอบคอบเพราะว่าพอหลังจากเดือนหน้าไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือเดือนพฤษภาไปแล้วมันมีแนวโน้มว่ามันจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆคุณต้องระวังให้ดีด้วยในตรงนี้ค่ะ
อ๋อ โอเคถ้าเป็นแนวงานนะคะอาจารย์พิมพ์บอกว่าเป็นอะไรที่อาจจะจุกจิกจู้จี้บ้างนะคะรายละเอียดเราต้องเป๊ะเราต้องเก็บสถิติ
ใช่ใช่
หรือถ้าคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆคุณต้องระมัดระวังนะคะเพราะงั้นก็แสดงว่าเราต้องละเอียดละออรอบคอบนะคะจึงจะประสบผลสำเร็จแล้วก็สัมพันธ์ต่างประเทศด้วยนะคะเพราะงั้นโอเคถือว่างานเป็นอะไรที่ริเริ่มใหม่ๆนะคะแล้วมีลู่ทางดีๆรอบคอบก็พอนะคะโอเค
อือฮึ ค่ะ
เรื่องต่อไป
อ่ะเรื่องต่อไปการเงินการงานความรัก
โอเคความรักเป็นจะได
ความรักของชาวราศีกุมเนี่ยนะคะอาจารย์พิมพ์มองว่า
อืม
ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าดาวปัตตานีคือดาวคู่ครองเนี่ยนะคะมาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดในเดือนเมษายนนั่นหมายถึงเป็นอาทิตย์ที่ร้อนที่มีพลังมากที่มีเยอะและอยู่ในเรือนคู่ศัตรูตรงนี้นะคะ
อือฮึ อืม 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 อืมอืม อืม
จึงเป็นเหตุให้แบบช่วงนี้แฟนเราอาจจะอารมณ์ร้อนนิดนึงคู่ครองอาจจะอารมณ์ร้อนนิดนึงขี้หงุดหงิดขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นนิดนึงนะคะก็คือโอเคถ้าเขาร้อนมาเราก็พยายามเย็นหรือพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงคือเขาเป็นอย่างนี้ไม่นานหรอกเป็นอยู่แค่ประมาณเดือนเดียวพอหลัง
อืม อืม อา อืม อ๋อ
จากนี้ไปแล้วมันก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะเลี่ยงในการปะทะคารมอะไรเงี้ยหรือให้รับให้ได้กับสิ่งที่เขาเป็นมันไม่นานอะไรเงี้ยค่ะก็คือมีแนวโน้มว่ามันจะมีปากเสียงมีปัญหาหรือมีความเข้าใจผิดกันนิดหน่อยคือแฟนอาจจะอารมณ์ร้อน
อืม โอเค
ซึ่งเราอาจจะพักนี้เป็นไรเนี่ยทำไมเธอถึงอารมณ์ร้อนจังก็แค่ประคับประคองแล้วดูแลกันให้ดีอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะสำหรับทั้งผู้ที่มีคู่หรืออาจจะแค่เป็นแฟนหรืออะไรนะคะก็คือมีเกณฑ์นะคู่ของคุณจะอารมณ์ร้อนเป็นพิเศษนะคะเพราะงั้นก็ให้เรารู้ว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยเขาเป็นคนอย่างงี้เองหรือเขาเป็นอย่างงี้เองแล้วเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆให้เรา
ใช่ อืม ไม่นาน
เข้าใจแล้วก็เขาเรียกอะไรอะยอมๆไปก่อนนะคะให้ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะเราจะได้ไม่มีเรื่องมีราวไม่เกิดเหตุทะเลาะเบาะแว้งเนาะเพราะงั้นก็โอเคนะคะ
ปล่อยผ่าน ใช่ เลี่ยงที่จะให้เกิดปัญหา
ใช่ค่ะหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงที่จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะเพราะงั้นโอเคใจเย็นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่อะ
ค่ะ เดือนร้อนเราอย่าร้อนตามเดือน
ต้องค่ะ
ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาวราศีกุมนะคะก็ระวังอะไรเกี่ยวกับช่องปากค่ะอาจจะเป็นแผลในปากกัดลิ้นตัวเองหรือ ระบบฟันในปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังค่ะอาจจะเป็นแผลร้อนในก็ได้ในปากนะคะสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องสุขภาพตรงนี้แล้วก็อะไรเกี่ยวกับน้ำนะคะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเดินทางไปไหนเนี่ยตรงน้ำที่มันมีน้ำขังน้ำอะไรเดินทางก็ระวังนิดนึงหรืออยู่ในห้องน้ำที่เปียกเนี้ยเดินก็ระวังนิดนึงค่ะเพราะว่ามันมีเหตุให้จะอาจจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้ก็ให้ระวังนิดนึงแต่โดยรวมแล้วอย่างอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายค่ะในส่วนของสุขภาพชาวราศีกุมภ์ค่ะ
โอเคสำหรับสุขภาพราศีกุมนะคะอาจารย์พิมพ์บอกแล้วว่านะคะอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือปัญหาในช่องปากหรือบริเวณด้านนี้นะคะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำเพราะงั้นอาจจะมีปัญหาหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเพราะงั้นระวัดระวังเกี่ยวกับระบบน้ำทุกอย่างนะคะเพราะงั้นไม่ว่าจะถนนลื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแม้แต่ระบบน้ำในร่างกายก็ต้องระมัดระวังอาจจะมี
อืม ใช่ ใช่ใช่น้ำเหลืองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเหลืองไม่ดีเป็นได้หมดเลยเพราะงั้นก็โอเคระวังสุขภาพก็อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ดื่มน้ำเยอะ
อาจารย์ใช่ดื่มน้ำเยอะๆทานน้ำมากๆนะคะเพราะว่าร้อนด้วยช่วงนี้อาจารย์พิมพ์มีอะไรจะฝากไหม
ๆค่ะ ใช่ใช่ ถ้าจะฝากก็เดือนเมษาเนี่ยนะเป็นเดือนที่มีปีใหม่ไทยเพราะเมษาเนี่ย13 เมษาเนี่ยเป็นวันปีใหม่ไทยเพราะฉะนั้นอ่ะอาจารย์พิมพ์อยากจะฝากเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนะคะค่ะวันที่14เนี่ย14 เมษาเป็นวันครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะอยากให้ทุกคนอ่ะนะคะกลับบ้านพาคุณพ่อคุณแม่ไปตักบาตรตอนเช้านะคะแล้วก็พาไปสรงน้ำพระแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าอะไรเราอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่แบบมีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่บางทีตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยคุยกันไม่คลิกหรือมีปัญหากันเถียงกันทะเลาะกันใช้โอกาสเนี้ยในการขอขมากรรมท่านเลยนะคะวิธีก็คือคุณก็แค่ตักน้ำใส่กระมังนะคะแล้วคุณก็เอาดอกไม้โรยนะคะแล้วก็ล้างเท้าให้ท่านแล้วก็ขอขมากรรมท่านว่าอะไรที่เราทำไม่ดีเนี่ยขอคุณพ่อคุณแม่นะยกโทษโปรดอภัยให้เราแล้วก็ให้เราอวยพรให้เราอ่ะจากนี้ไปทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองมีหนทางที่ดีมีอะไรดีๆเข้ามานะคะแล้วก็อาจจะใส่ซองเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราทำอ่ะเราก็ชื่นใจท่านก็โอเคลูกยังมีความกตัญญูยังรู้ว่าผิดถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฝากนะคะในเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะขอให้ลูกๆทุกคนแสดงความกตัญญูในแนวทางของตัวเองนะคะเพราะว่าจะทำให้เหมือนเป็นเคล็ดลับอะค่ะชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วยนะคะส่วนอาจารย์ศรีนะคะขอฝากกดไลค์นะกดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามทีมงานโหราวิวัฒน์หรือกลุ่มโหราวิวัฒน์พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ศรีกับ
อาจารย์พิมพ์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ